คำพูดของเอกเหมือนกริชที่แทงใจดำผู้พัน มึง มึงมันอกตัญญู พ่อมันขี้ขลาด เอกตะโกนกลับ พ่อไม่เคยปกป้องผมจากแม่ พ่อไม่เคยปกป้องแม่จากตัวเอง ทันทีที่เอกพูดจบ บรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไป อุณหภูมิลดฮวบลงอย่างฉับพลัน ภาพความทรงจำในวันสุดท้ายที่โรงพยาบาล ฉายชัดขึ้นมาในหัวของคนทั้งสอง เสียงของรัตนา แหบแห้ง แต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตดังขึ้น มึง ไอเอก ถ้ามึงไม่บวชให้กู กูก็จะอาฆาตพวกมึงอยู่ที่นี่ ไม่ไปผุดไม่ไปเกิด เสียงนั้นหันไปหาผู้พันองอาจ ส่วนมึง ไอ้คนทรยศ ถ้ามึงกล้านอกใจกู ไปมีคนอื่นก่อนที่ไอเอกมันจะบวช กูจะหลอกหลอนทำมึงทั้งชู้ของมึง ไปจนวันตาย